ข้อต่อไปนะครับ การปฏิบัติทางโยคะ เช่นการทรมานกายเป็นการพิสูจน์ ทางที่ว่าไม่ใช่ตัวกูใช่หรือไม่ครับ
ว่าอะไรนะว่าว่าว่าใหม่เลย
การปฏิบัติทางโยคะครับ ตัวอย่างเช่นการทรมานร่างกาย เป็นการพิสูจน์ทางที่ว่า ไม่ใช่ตัวกูใช่หรือไม่ครับผม
คำว่าโยคะโยคะนั่น มันไม่ใช่มีแต่เรื่องทรมานตัวกูของกู โยคะแบบนั้น เขาก็มีความหวังว่าด้วยการทรมานตัวกูนะจะได้หมดความรู้สึกยึดถือว่าตัวกูของกู โยคะแบบทุกขกิริยานะ เรียกว่าโยคะได้เหมือนกัน จะทำลายอวัยวะให้หมดความรู้สึกว่าอยากนั่นอยากนี่ทำลายอวัยวะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้มันหมดกำลังที่จะไป อยากนั่นอยากนี่หลงนั่นหลงนี่ ก็เป็นการกำจัดตัวกูของกูตามความคิดของลัทธินั่น พุทธศาสนามีความคิดอย่างอื่นที่จะทำลายตัวกูของกูโดยไม่ต้องทำอย่างนั้น ที่นี่ควรจะรู้ไว้นะที่นี่มันรู้คำว่าโยคะน้อยไป คำว่าโยคะ ในโยคะสูตรโยคะศาสตร์ของอินเดียนั่นมันมี อีกอย่างหนึ่ง นับตั้งแต่ ปรับปรุงร่างกาย ให้มีสมรรถภาพสมรรถนะเต็มที่ กลุ่มหัตถโยคะหัตถโยคะกัมมโยคะ ถ้าโยคะที่ทำยากๆนั่นก็ทำได้แล้วมันทำให้ร่างกายเข้มแข็งเต็มที่ นี่มันก็ช่วยจิตใจได้เหมือนกัน ที่กัมมโยคะหัดทำประโยชน์เอ้ยทำประโยชน์แก่ผู้อื่นโดยไม่ไม่เอาอะไรตอบแทน โยคะอย่างนี้ให้มันเป็นเรื่องทางจิตใจมากขึ้น มันเป็นชีวิตชนิดเป็นประโยชน์ผู้อื่นโดยไม่เอาอะไรตอบแทน ถ้ามันสูงขึ้นไปถึงไงราชโยคะญาณโยคะ นี่ก็พิจารณาเรื่องไม่มีตัวตนเหมือนกัน ทำวิปัสสนาเรื่องไม่ให้มีตัวตนนั่นก็เรียกว่าราชโยคะ แต่เขามันไม่ถึงขนาดไม่ถึงที่สุด
ทำใจให้สบาย
อย่างพุทธศาสนา
อยู่นิ่ง
ไม่มีตัวตนอย่างที่รู้ชาวบ้านรู้สึกแต่มีตัวตนชนิดที่เป็นอาตมันตามพระคัมภีร์ เรียกว่าอาตมันตามพระคัมภีร์ตัวตนที่ไม่รู้จักแก่แก่จักตาย ทำราชโยคะหรือญาณโยคะ ก็จะได้ผลอย่างนั้น คล้ายๆพุทธศาสนาแต่ไม่ถึงขนาดพุทธศาสนา แม้การปฏิบัติ สมาธิวิปัสสนาในพุทธศาสนานี้ ก็เรียกว่าโยคะด้วยเหมือนกันรู้ไว้ การฝึกฝนจิตทุกชนิดเรียกว่าโยคะ ไม่ใช่โยคะมีแต่เพียงทรมานร่างกาย คำว่าโยคะ แปลว่าเทียมแอก เช่นไปจับควายจับวัวมาเทียมแอกไถนาจับม้ามาเทียม แอกลากรถนะ กิริยานั่นนะเรียกว่าโยคะ แล้วเขายืมมาใช้ในทางฝ่ายจิตใจทางฝ่ายศาสนาว่า ทรมานจิตโดยการผูกจิตเข้าไว้กับอารมณ์ใดๆมีลักษณะเหมือนกับผูกแอก เลยเรียกว่าโยคะ การทำสมาธิวิปัสสนาตามแบบพุทธศาสนาก็เรียกว่าโยคะได้เหมือนกัน เรื่องเกี่ยวกับการฝึกจิตทุกเรื่องเรียกว่าโยคะ
ปัญหา